ครับก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าสะพานของเราได้มีการเชื่อมต่อกันไปแล้ว นะครับ นั่นหมายความว่าเวลาของเรานั้น ก็เหลือน้อยลงทุกทีนะครับ ตอนนี้คนไทยก็ได้ออกไปเที่ยวเล่นกัน เพื่อที่จะเก็บเกี่ยว ความสุขที่เหลืออยู่อันน้อยนิดนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสุขในลักษณะต่างๆ ก็เลือกเอานะครับ ก็ตอนนี้คนไทย ยังมองไม่เห็นอนาคตอะไรนอกจากอนาคตก็คือกลับบ้านนะครับ ในเวลาใดเวลาหนึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ บอกไม่ถูกนะครับสำหรับ การทำงาน มันคือการนับถอยหลังนะครับ เมื่อเรามาทำงานปุ๊บเวลามันจะถอยหลังทันที เริ่มนับจากไหนไม่รู้ละเข้าดาวเลยนะฮะเพราะนั้นเราต้องเตรียมตัวว่าไหนจะถึงจุดที่ มันคือจุดที่เป็นจุดศูนย์คือจุดสิ้นสุดของโครงการแล้วเราต้องกลับบ้าน คาดว่าตอนนี้นะน่าจะไม่เกิน 3 เดือนนะครับ สมมติว่าตอนนี้ เราเชื่อมต่อ span ไปแล้วนะเราเทคอนกรีตไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ1จอยแล้วก็จะเทวันอังคารนี้อีก1จอยนั่นหมายความว่าเมื่อเราเทคอนกรีตเสร็จแล้วรอ strength อีกประมาณสัก5วันถึง7วันเนี่ยนะฮะ ก็จะมีการเริ่มดึง stressing หลังจากนั้นนะครับเมื่อ stressing เรียบร้อยเรามีการรื้อถอนตัว hoisting tower ออกเคลียร์พื้นที่เริ่มมีการต่อท่อเริ่มงาน stay cable อีกประมาณสัก1หรือ2เดือนเป็นอย่างน้อยก็ จะอยู่ที่ประมาณปลายเดือนมีนาคมนะครับ งาน stay cable ก็จะ น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะฮะ หลังจากปลายมีนาคมแล้วเนี่ยเราจะดูซิว่าเราจะแตะถึงเดือนมีนาคมปีนี้หรือเปล่านะครับ หลังจากเดือนมีนาคมไปแล้วเนี่ยเราจะ มีอะไรให้ เราได้ทำต่อหรือเราจะ หมดสัญญากับโครงการนี้นะครับ ก็ นี่คือทิศทางนะครับที่ผม ได้ พูดคุยกับทางผู้บริหารต่างๆนะครับ ยังมีอะไรต่างๆที่เล็กน้อยเนี่ยอาจจะใช้ผู้รับเหมา ท่านอื่นเข้ามา ทำงานแทนเรา ซึ่งงานที่เขาต้องการให้คนไทยทำเนี่ยมันจบแล้ว ซึ่งงานตรงนี้เนี่ย บอกได้เลยว่า คนยุโรป ทำไม่ได้นะครับก็คือเราคนไทยเป็นคนตัวเล็กเข้าไปที่แคบนะครับต่างๆทำงานแบบ ที่คนฝรั่งเขาไม่ทำกันอะ เราได้ทำไปหมดแล้ว ส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยฝรั่งก็ทำงานกันได้ แล้วเขาอาจจะเอาพวกฝรั่งโรมาเนียอะไรเข้ามาทำอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ นี่คือ สิ่งที่เป็น เรียกว่าอะไรนะฮะ แผนในอนาคตนะครับ ในการที่ เราเตรียมตัวนะฮะต้อง เตรียมตัวอะไรบ้างครับกลับบ้านทำอะไรบ้าง บริหารเงินที่มีอยู่ หาอาชีพอื่นทำนะฮะหรือ หางานใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ นี่ก็คือแผนงานคร่าวๆตอนนี้ผมอยู่หน้าโททนาแคมป์นะครับ ก็พามาดูบรรยากาศหน้าแคมป์ที่มี น้ำแข็งอยู่หน้าแคมป์นะครับ แล้วก็ผู้คนต่างๆก็นอนหลับพักผ่อนอยู่ในห้องนะฮะ ตอนนี้เวลา9โมงกว่าๆอากาศดีมากประมาณ1องศานะครับ แต่ลมไม่มีถ้าอากาศหนาวๆแต่ลมไม่มียังพออยู่ได้นะครับ แต่ถ้าไหนมีลมขึ้นมา โอ้โหชีวิตแย่มากเลยครับผม โอเคเราไปดูน้ำแข็งกันต่อไปนะครับ นี่ พาดูน้ำแข็งอีกนิดนึงนะครับ นี่ฮะพาดูน้ำแข็งครับเผื่อทางบ้านอยากเห็นนะครับ ว่าทางพ่อบ้านทำอะไรกันอยู่เป็นยังไงชีวิตเราอยู่เป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็จะบอกให้เลยว่าอยู่ที่นี่กินดีอยู่ดีนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความเป็นอยู่นะครับการงานต่างๆนะฮะเป็นงานที่ไม่ได้ยากเย็นเลยนะครับเพียงแต่สิ่งที่ยากก็คือความหนาวเย็นเท่านั้นเองนะครับความหนาวเย็นนี่จะเป็น keyword สำคัญนะครับทำให้เรา ทำงานด้วยความยากลำบากนะครับในเวลากลางคืนยิ่งเป็นเวลากลางคืนยิ่งลำบากเลยนี่ผมเดินนะมันจะลื่น กลางวันก็พอได้อยู่นะครับในที่มีลมแรงๆขึ้นมานี่เราแทบจะแข็งเลยนะครับเหมือนอยู่ในออฟอยู่ในห้อง freeze เลยนะครับ นี่ฮะ โอ้มีนกวิ่งไป มีรถไฟวิ่งอยู่นู่น ก็พามาดู น้ำแข็ง หน้า แคมป์นะครับ น้ำแข็ง นี่ครับแสดงถึงความหนาวเย็น <laughs> เย็นแบบนิดนิดหนึ่ง แสดงว่ามีคนเหยียบตรงนี้ไปแล้วนะครับกรอบเลยแต่ผมได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไปหมดเลย โอ้โห โอ้โห เพลินดีครับ เย็นๆนะฮะ น้ำแข็งแท้ๆนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ นี่ฮะน้ำแข็งแท้ๆนี่ครับ นี่ฮะ นี่คือน้ำข้างล่างนะ นี่น้ำแข็งนะครับ ไปเหยียบปุ๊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 บ ตอนนี้ผู้คนก็เดินออกกำลังกายกันบ้าง ไปซื้อของซื้ออะไรกันมากิน Good morning <laughs> นี่ก็ไปซื้อของซื้ออะไรมากินกันครับ แล้วชายคนนั้นคือใครครับน่ะแล้วก็ยังไปขาย น่าจะไปขายขวดนะครับ น่าจะไปขายขวดนะครับ นี่คือรถบัสที่ใช้ในออกไปทำงานนะฮะ นี่คือหอสมุดแห่งชาติเมืองวอริงบอก แล้วนั่นก็คือบ้องไฟนะครับที่ออกมาจากวอริงบอก port นะฮะ ต้องระวังมันจะลื่น นี่มันจะแบบ โอ้นี่ครับ ทางเดินตรงนี้นะฮะ <laughs> เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะ วันนี้อากาศดีมากโอ้โหพระอาทิตย์เข้าตา <laughs> แสบตาเลย นะครับ นี่ฮะ <laughs> ผมคิดถึงบ้านทุกวันแต่ผมต้องทำเพื่อที่บ้าน ผมต้องทำเพื่อคนที่บ้านผมต้องทำ ผมจะไม่มีคิดถึงตัวเอง ผมจะคิดถึงแต่ คนที่บ้าน นั่นคือสิ่งที่เรามาที่นี่เป้าหมายก็คือ เพื่อที่ได้กลับไปทำให้คนที่บ้านอยู่ดีมี อยู่ดีกินดีหรือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นนะ เราต้องใช้ ช่วงเวลาที่เรามีแรงนะครับในการ เก็บตุนอาหารเหมือนกับต้นไม้นะครับต้นไม้คือสิ่งที่เขารู้ว่า ในช่วงที่เขา มีเวลาที่จะกิน สะสมอาหารเขาจะสะสมอาหารไว้ในช่วงที่เขาอยู่หน้าแล้งหรือหน้าหนาวนะครับ คนเราก็เหมือนกันนะครับ เราจะต้องสะสมอาหารในวัยที่เรายังมีแรง ในวันที่เรายังมีเวลาในวันที่เรา มีโอกาสนะครับเหมือนสุภาษิตโบราณที่บอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักยังไงอย่างนั้นนะฮะ ถ้าน้ำขึ้นแล้วเราไม่รีบตักเก็บไว้ในวันนี้น้ำแห้งเราไม่มีน้ำจะตักต่อไปเราไม่มีน้ำกินในหน้าแล้งนะครับ ก็มันเป็น สิ่งที่โบราณโบราณเขาก็ได้มี สุภาษิตต่างๆ ให้เรา ได้ท่องจำได้เรียนรู้ได้อยู่กับมันแล้วก็นำมันไปใช้นะครับ คราวนี้ครับ ด้านหลังผมก็จะเป็นเกล็ดหิมะนะฮะ สาระเล็กน้อยๆครับจากช่อง sawang songmue นานาสาระครับ สวัสดีครับ